วันนี้ทางช่อง Drive X ขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถขุดไฮดรอลิกรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก อย่าง Hitachi ZX สองหนึ่งศูนย์ H ห้า จี รถขุดขนาดกลางที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานก่อสร้าง งานเหมืองงานโยธาและงานอุตสาหกรรมหนักในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็นเราจะสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของงานออกแบบที่ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันแบบฮิตาชิ แต่เสริมด้วยเส้นสายที่ทันสมัยมากขึ้น ตัวรถดูสมดุลทุกมุมมองให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงและพร้อมทำงานหนักได้ตลอดทั้งวัน Hitachi ZX สองหนึ่งศูนย์ H ห้า จี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการพัฒนารอบด้านไม่ใช่แค่เรื่องพละกำลังแต่รวมไปถึงความประหยัดน้ำมันความทนทานและความสบายของผู้ควบคุมเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูงที่ผ่านมาตรฐานไอเสียล่าสุด ช่วยลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมแต่ยังคงให้แรงบิดที่ยอดเยี่ยมในรอบต่ำทำให้การขุดการยกและการทำงานต่อเนื่องเป็นไปอย่างลื่นไหลไม่สะดุดไม่ว่าจะเป็นงานดินแข็งงานหินหรือพื้นที่ที่ต้องใช้แรงขุดสูง รถขุดรุ่นนี้ก็สามารถรับมือได้อย่างมั่นใจ ระบบไฮดรอลิกของ ZX สองหนึ่งศูนย์ H ห้า จี ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองรวดเร็วมากยิ่งขึ้น คันโยกควบคุมให้ความแม่นยำสูงผู้ขับสามารถควบคุมบูมอาร์มและบุ้งกี่ได้อย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นงานขุดลึกงานปรับระดับหรือการยกวัสดุหนักระบบไฮดรอลิกทำงานสอดประสานกับเครื่องยนต์ได้อย่างลงตัว ช่วยลดการสูญเสียพลังงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในทุกจังหวะ อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญคือโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงเป็นพิเศษ โครงสร้างเหล็กคุณภาพสูงผ่านการเสริมความแข็งแรงในจุดรับแรงหลัก ช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวรถไม่ว่าจะทำงานในสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบันเพียงใด ทั้งไซต์งานก่อสร้างขนาดใหญ่งานเหมืองหรือพื้นที่ภูเขารถขุดรุ่นนี้ก็ยังคงความเสถียรและความทนทานได้อย่างยอดเยี่ยม ห้องโดยสารของ Hitachi ZX สองหนึ่งศูนย์ H ห้า จี ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่โดยเน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัยของผู้ขับเป็นหลัก ภายในกว้างขวางมองเห็นรอบตัวรถได้ชัดเจนเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ลดอาการเมื่อยล้าจากการทำงานเป็นเวลานาน ระบบปรับอากาศทำงานได้รวดเร็วและสม่ำเสมอ ทำให้ผู้ขับรู้สึกสบายแม้ต้องทำงานกลางแดดร้อนของประเทศไทย แผงควบคุมภายในห้องโดยสารใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลข้อมูลต่างๆอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิกอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันหรือการแจ้งเตือนการบำรุงรักษา ช่วยให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะของรถได้ตลอดเวลา ลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาระหว่างการทำงาน และช่วยวางแผนการดูแลรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านความประหยัดน้ำมัน Hitachi ZX สองหนึ่งศูนย์ H ห้า จี ถือว่าทำได้โดดเด่นมากระบบควบคุมอัจฉริยะช่วยปรับการทำงานของเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับภาระงานในแต่ละช่วง ลดการใช้เชื้อเพลิงโดยไม่จำเป็น ส่งผลให้ต้นทุนการทำงานต่อชั่วโมงลดลงอย่างเห็นได้ชัด เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้รับเหมาที่ต้องการควบคุมค่าใช้จ่ายในระยะยาว ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของรถขุดรุ่นนี้ ระบบป้องกันการลื่นไถลโครงสร้างป้องกันการพลิกคว่ำและการจัดวางตำแหน่งอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเหมาะสมช่วยลดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุในไซต์งาน นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนภัยต่างๆ ที่ช่วยให้ผู้ขับรับรู้ถึงความผิดปกติของตัวรถได้ทันที สำหรับงานในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างถนนงานโครงการรัฐงานเอกชนหรือแม้แต่งานเกษตรขนาดใหญ่ Hitachi ZX สองหนึ่งศูนย์ H ห้า จี ก็สามารถปรับตัวเข้ากับลักษณะงานได้อย่างหลากหลาย ด้วยอุปกรณ์เสริมที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ เช่นหัวเจาะหัวตัดหรือบุ้งกี่หลากหลายขนาดทำให้รถขุดคันเดียวสามารถรองรับงานได้หลายรูปแบบ อีกหนึ่งสิ่งที่ผู้ใช้งานชื่นชอบคือการบำรุงรักษาที่ง่าย จุดตรวจเช็คต่างๆ ถูกออกแบบให้เข้าถึงได้สะดวกลดเวลาในการดูแลรักษาและช่วยให้รถพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา อะไหล่มีความทนทานสูงลดการสึกหรอและช่วยยืดอายุการใช้งานโดยรวมของเครื่องจักร เมื่อพูดถึงภาพลักษณ์ Hitachi ZX สองหนึ่งศูนย์ H ห้า จี ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถขุดที่ให้ความรู้สึกมืออาชีพอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะจอดอยู่ในไซต์งานหรือกำลังทำงานอยู่ ตัวรถก็ดูโดดเด่นสะท้อนถึงคุณภาพและความเชื่อมั่นในแบรนด์ฮิตาชิ ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากลมาอย่างยาวนาน สรุปแล้ว Hitachi ZX สองหนึ่งศูนย์ H ห้า จี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือรถขุดที่ผสมผสานระหว่างพลัง ประสิทธิภาพความประหยัดและความสบายในการใช้งานได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถขุดขนาดกลางที่สามารถใช้งานได้ยาวนาน คุ้มค่าในระยะยาวและตอบโจทย์งานหนักในทุกสถานการณ์สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อรถขุดใหม่ รุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Hitachi ZX สองหนึ่งศูนย์ H ห้า จี ปี สองพันยี่สิบหก จากทางช่อง Drive X หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องจักรหนัก รถก่อสร้างและเทคโนโลยียานยนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Drive X เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า